วัสดีค่ะ พบกับโมโม่ขายฟอร์ดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเซลล์อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะทำงานแต่หกโมงเช้านะคะ ตอนนี้จะ หนึ่งทุ่มสองทุ่มแล้วค่ะยังไม่ได้กลับเลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะโมจะมารีวิวเจ้าคันนี้เลยค่ะ Ranger Raptor ลูกพี่ใหญ่ของเรานะคะ สามจุดศูนย์ นะคะ คันนี้เป็นสีเทานะคะ เทาแลมโบเนาะอ่าราคานะคะอยู่ที่หนึ่งล้านเก้าแสน ห้าหมื่นสี่พันบาท ราคาใหม่นิดนึง เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะคะว่าวันนี้นะคะเราแต่ง Raptor ออกมาหล่อขนาดไหนนะคะ วันนี้มาเลยนี่เลยค่ะกันชนด้านหน้านะคะ จะเป็นกันชนเหล็กนะคะยี่ห้อ HAMER นะคะ เป็นรุ่น Atlas นะคะ ความพิเศษของรุ่น Atlas เนี่ยต้องบอกนิดนึงนะคะ พอมาใส่กับตัว Raptor เนี่ยเขาจะมีความโค้งมนที่ไม่เหมือนรุ่นอื่น ๆนะคะ ต่อให้เป็น Atlas เหมือนกันนะคะ แต่ว่าไปใส่รุ่นอื่นเนี่ยกลับมาใส่รุ่น Raptor เนี่ยจะแยกกันนะคะ นี่เลย รุ่น Raptor เนี่ยเขาก็จะมีความเข้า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 ทรงแบบนี้นะคะทำให้ดูสวยงามแล้วก็ smooth มากยิ่งขึ้นนะคะนี่ มาพร้อมกับตัวนี่สปอตไลท์ด้านข้างนะคะ เป็นไฟตัดหมอกด้านล่างด้านข้างสองฝั่งนะคะ เซ็นเซอร์นะคะ สามารถใช้งานได้ครบทุกจุดเลยนะคะนี่ คันนี้นะคะ ตกแต่งตัวแข้งนะคะกันกระแทกมาโชว์ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสาม สามส่วนเลยนะคะ ก็ส่วนหน้าส่วนกลางแล้วก็ส่วนหลังนะคะ ของใต้ห้องเครื่องนะคะ อ่าสำหรับคันนี้นะคะที่มาโชว์นะคะ ตัวคิ้วล้อแล้วก็ตัวล้อเนี่ยก็จะเป็นแม็กเดิมยางเดิมนะคะ Raptor ก็คือเป็นยาง บี เอฟ Goodrich นะคะแม็กขนาดขอบสิบ สิบเจ็ด อยู่แล้วนะคะนี่เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยค่ะนี่ คันนี้นะคะนี่เราจัดเป็นตัวบันไดข้างนะคะ บันไดเหล็กนะคะนี่ตัว HAMER นะคะ รุ่นนี้นะคะจะมีกันลื่นให้ด้วยนะคะ นี่ทำให้ลูกค้ามั่นใจได้นะคะ ว่าใช้งานปลอดภัยมากแน่นอนนะคะ มาต่อกันเลยค่ะ ในส่วนของ อ่าราวหลังคา เอ้ยไม่ใช่ rack หลังคา rack หลังคานะคะคันนี้ค่ะเป็นของ HAMER เช่นเดียวกันนะคะ คันนี้อ่ามีไฟสปอตไลท์ด้านข้างแล้วก็ อ่าเป็นด้านข้างสองฝั่งนะคะ เพิ่มความส่องสว่างให้กับ คุณลูกค้านะคะ เวลาลูกค้าเดินทางต่างจังหวัดนะคะ ใช้งานได้จริงค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัว roll bar เหล็กนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นอของยี่ห้อ HAMER อีกเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นแขนสั้นนะคะนี่มาพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่สามนะคะ แล้วก็ไฟถอยนะคะ เป็นสปอตไลท์ส่องสว่างนะตัว หลังกระบะนะคะ เวลาลูกค้าหยิบของอะไรเงี้ยตัวนี้ก็จะสามารถใช้งานได้จริงนะคะ มาต่อกันค่ะนี่เลยค่ะ คันนี้นะคะสำหรับรุ่น Raptor นะคะ เราแต่งเป็น กันชนท้ายเหล็กนะคะ รุ่น Nova Series นะคะนี่เลยค่ะ กันชนท้ายเช่นเดียวกันนะคะ เราก็จะมีตัวหมุดลากจูงมาให้นะคะสองฝั่งแบบนี้นะคะ สามารถติดตั้งพวกอุปกรณ์ลากจูงเพิ่มได้นะคะ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์นะคะ เราก็แบบตรงรุ่นตรงจุดเลยนะคะ แล้วก็ตัวสปอตไลท์ด้านท้ายนะคะ ก็นี่ค่ะ มีให้เหมือนกันนะคะ รุ่น Nova Series เป็นยังไงบ้างคะ หล่อไหมคะ Raptor คันนี้สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ Raptor สองจุดศูนย์ หรือว่า สามจุดศูนย์ นะคะ บริษัท อาร์ เอ็ม เอ Ford อาร์ เอ็ม เอ กัลปพฤกษ์ของเรานะคะ มีพร้อมส่งมอบนะคะ สามารถติดต่อหาโมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ แปด เก้า ห้า สอง เก้า เก้า นะคะ หรือว่าสามารถ walk in มาดูตัวจริงได้ที่ Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขากัลปพฤกษ์ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย